คืนนี้นะครับ แฟนๆเชลซีห้ามพลาดเป็นอันขาดเลยนะครับ เชลซีเตะอีกแล้วแล้วก็เตะดึกเหมือนเดิมด้วย คืนวันพุธเช้าวันพฤหัสบดีนะครับ เวลาตีสามสิบห้านาทีศึกพรีเมียร์ลีกคู่บิ๊กแมตช์นะครับ เชลซีจะออกไปเยือนลิเวอร์พูลถึงถิ่นแอนฟิลด์ก่อนอื่นนะครับ เราจะมาอัปเดตความพร้อมของทีมเชลซีกันคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคู แล้วก็มาโลกุสโตนะครับ จะมีชื่ออยู่ในทีมเชลซีในเกมนี้นะครับ ไม่ตัวจริงก็ตัวสำรอง ส่วนนิโคลัสแจ็กสันนะครับ ก็มีโอกาสที่จะมีชื่ออยู่ในเกมนี้เหมือนกันนะครับ หลังจากที่ทีมชาติเซเนกัลเนี่ย ตกรอบรายการ แอฟริกาคัพออฟเนชั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็แจ็กสันกำลังเดินทางกลับมาที่อังกฤษ ส่วนนักเตะของเชลซีที่ยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้นะครับ ก็จะมีเทโวชาโลบา ลีวายโควิล มาร์คคูคูเรยา ลิสเจม โรเบิร์ตซานเชส เวสลีย์โฟฟาน่า เลสลี่อูกูชุกวู แล้วก็โรเมโอลาเวียนะครับ ส่วนนักเตะของลิเวอร์พูลนะครับที่ยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้ก็จะมีโจเอลมาติป เบนโดก สเตฟานไบเซติด คอสตาซิมิคาร์โมฮัมเหม็ดซาร่า เตียโกอันคันตาร่า และก็วาตารุเอนโดนะครับที่ยังลงเล่นรายการเอเชียนคัพอยู่สำหรับเชลซีกับลิเวอร์พูลนะครับถ้านับผลการแข่งขันภายใน เก้าสิบ นาที หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับเชลซีกับลิเวอร์พูลเนี่ยเสมอกันมาแล้ว เจ็ด นัดติดต่อกันจากทุกรายการเลยนะครับแฟนเชลซีและแฟนลิเวอร์พูลก็ลองทายสกอร์ในเกมนี้กันมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับว่าเกมนี้จะจบแบบไหน แล้วถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะบ๊ายบายแล้วเจอกันตีสามสิบห้านาที